เพราะมนุษย์นี่แปลว่ามีใจสูง พอเล่นการพนันเนี่ยใจสูงไม่ได้ละ ขณะที่เล่นนี่ก็บอกว่าจิตมันก็กลัวแพ้ ก็เป็นอสุรกาย ขณะที่เล่นก็โลภอยากจะได้ชนะก็เป็นเปรต ขณะที่เล่นเนี่ยมันก็ฝังกฎหมายบ้านเมือง ติรัจฉานโนแปลว่าไปฝัง ก็เป็นเดรัจฉาน แล้วถ้าแพ้ก็โกรธร้อนรุ่มกลุ่มทุกข์ ก็เป็นสัตว์นรก เห็นไหม การพนันเนี่ยสามารถเปลี่ยนมนุษย์เป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานได้ อย่างเงี้ยจึงเรียกว่า ใครที่หาความสุขทางนี้ก็คือความสุขที่ทำลายความเป็นมนุษย์ อย่างไร้กาจกันแล้วกัน ความน่านับถือ ความมีภาพลักษณ์ของความเป็นคนน่านับถือเนี่ย มันก็จะหมดไป ทรัพย์หมด ความน่านับถือหมด และสติปัญญาในการที่จะดำรงชีวิต แบบประกอบสัมมาอาชีพเนี่ย มันก็จะหมดไปเขาจึงใช้คำว่าอบายมุข ถ้าแปลหยาบๆแปลว่าชิบหายหมดเร็ว ชิบหายเร็วหมดเร็ว แต่ถ้าพูดเพราะๆหน่อยก็แปลว่าทางเสื่อม ถ้าคนเป็นพ่อ ภาพลักษณ์ไปอยู่ที่พ่อนักนักพนันนักผีพนันเข้า ลูกๆก็น่าเศร้าใจ ก็พูดง่ายๆว่าการพนันเนี่ยฆ่าความเป็นมนุษย์ คือการหาความสุขกับการพนันเนี่ยเป็นความสุขที่ทำลายความเป็นมนุษย์ที่สุด ข้อหนึ่ง เพราะว่าความคิดอ่านที่จะไปทำมาหากินประกอบสัมมาอาชีพเนี่ย มันหมดไปเลย แล้วมันก็ไม่ผิดอย่างที่โบราณว่า โจรปล้นเนี่ยบ้านยังอยู่ ไฟไหม้เสาใต้ดินที่ดินอยู่ แต่ผีการพนันเข้าสิงเนี่ยทั้งบ้านทั้งที่ดิน มันสามารถเอาไปจำนำให้หลุดได้หมดเพื่อมาเล่นการพนัน เพราะว่าการสิงสู่เข้าสิงไอ้พวกเนี้ย มันครอบงำอารมณ์หมด วันวันหนึ่งมันจะต้องหาที่มาที่ไปสถิติ ที่ออกที่เขาให้กันที่ไหนครั้งแม่น จิตเนี่ยมันแสไปแต่ทางนู้นอ่ะ ไอ้จิตที่จะฉลาดหาทรัพย์ใน ถูกต้องตามคันลองคลองธรรม มันก็จะหายไป